เมื่อนักชกญี่ปุ่นหุ่นดีผู้นี้ครับอยากจะมากำราบนักมวยไทยร้างเวทีมานานครับ งานนี้มันติดเป็นพันพรื้ครับคุณผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวมาแลกกันพ้นจังหวะนี้ครับจะเป็นอย่างไรครับนี่ครับเปิดตัวมาครับนี่คือโกโอนะครับโกโอนักชกจากญี่ปุ่นนะครับ เจอกับเรื่องของนักชกชาวไทยนะครับ ไม่รู้ว่าใครจำเขาได้ไหมครับนี่คือชูชัยนะครับ ชูชัยนี่ ปัจจุบันใช้ชูชัยฮาเดสจิมเวิร์กเอาท์นะครับอ่าก็ไปสอนมวยอยู่ที่ญี่ปุ่นครับนี่ครับชูชัยครับ ตอนนี้ผมพยายามค้นหาประวัติของเขาคนนี้แล้วนะครับ แต่ว่าประวัติไม่เจอสักเท่าไหร่ใครทราบชื่อเดิมอ่าทราบประวัติทราบชื่อเดิม รายการอะไรไงแจ้งมาให้ด้วยนะครับ จะขอบคุณมากครับนี่คือช่องพามวยไทยโดยสอดแทรกภาษาใต้ครับ หนึ่งเดียวช่องนี้ Coach Cheir TV ครับมาดูเปรียบเทียบเนื้อตัวครับทางด้านของโกโอนี่อยู่สูงกว่าเล็กน้อยครับ แล้วก็กล้ามเนื้อดูดีกว่าครับ เอาละครับจะดูว่ามันจะเป็นพันธุ์ผมจะวันนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่อง Coach Cheir TV ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Coach Cheir TV ครับช่องพามวยไทยสอดแทรกภาษาใต้ครับทั้งคู่ครับก็เจอกันในรายการ บีสนะครับผม นัดครั้งที่ สิบสาม ครับเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับมาถึงก็จะเจาะขาเจอพลิกเมียครับโอ้ลงไปนอนหงายนะครับขาชี้ฟ้าเลยทีเดียวครับผมจังหวะนี้ครับโกโอครับโกโอ ว่าพื้นของบ้าอย่าละล่าวันเล่าเล่าเดี๋ยวหลมยาวถังยืนเล้าเล่นะอย่าเล้าเล้าเล้านะครับ เล้าเล้าเดี๋ยวล้มยาวครับแข้งขวามาครับโกโอครับตรงจังหวะนี้ ทีบซ้ายครับทางของชูชัย อัดลำตัวครับทางของโกโอแล้วเจอนี่ครับพาเทลงพื้นครับขาชี้ฟ้าเหล่าแล้วครับ อ่าโอ้ฐานไม่ดีฐานไม่มั่นฐานไม่คงนะครับ แม่โดนเข้าไปล้มครับ แต่ขามาครับทางของชูชัย ขาขวาชูชัยครับหมัดซ้ายไม่โดนครับ อ๋อเมื่อสักครู่นี้เป็นโกโอครับขอไปครับโกโอนวมสีน้ำเงินครับชูชัยนวมสีขาวครับแต่ขวาไม่ถึงโกอ้าวระวังครับแม่ เกือบไปครับใช่ไปครับใช่ไปนะใช่ไปคือเกือบไปครับหนึ่งสองครับโกเดินเข้าหาเข่าซ้ายครับเข่าซ้ายครับชูชัยครับเข่าขวาแทงแหลมเพียบเก้ามีอาการนะครับ โอ้เจอเขาแล้วมีอาการพลือโชกครับแต่กรรมการแยกเสียก่อนครับเดินเข้าหาครับชูชัยจังหวะนี้ เข้าหาเดินบดเดินไปชิดเดินบี้เดินติดเลยครับ มาครับแข้งขวาเตะพับในครับหมัดซ้ายมาครับ จังหวะนี้ครับกอดไว้ก่อนครับแหมแล้วก็ทิ้งตัวครับ ทิ้งตัวอย่างง่ายๆครับทางด้านของโกโอ ชูชัยบอกร้อยกันตอนออกมาเออมาจังหวะนี้ก็พยายามจะเข้าสู่วงในครับ แข้งซ้ายครับเมื่อสักครู่ เข้าขวาครับทางด้านของชูชัยครับ กรรมการต้องเตือนออกมาครับ แหมไม่อยากให้นักมวยประเทศตัวเองต้องเสียเปรียบครับเขาซ้ายครับโอ้มีอาการปือโชว์ครับ เจอเขาซ้ายเสียบแหลมเพียบกรรมการยังไม่นับครับ โอ้เจอหมัดซ้ายจากชูชัยครับหมัดขวาไม่โดนครับทางด้านของโกโอ หมัดซ้ายครับชูชัยหมัดซ้ายชูชัยลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นเลยครับโกโอครับผมจังหวะนี้นี่คือนับแรกนะครับ โอ้โหคุณพระคุณเจ้า ช่วยด้วยนะครับ มาดูกันดีกว่าว่า จะเป็นยังไงครับเมื่อสักครู่ครับ แม่ต้องใช้ภาพช้าเทคโนโลยีภาพช้าจากโค้ชเชอีกแล้วครับ จังหวะนี้ ไปครับ จังหวะนี้นี่นี่ชูชัยเดินเข้าหาหา เวียงหมัดขวาไม่โดนครับท่านของ โกโอเจอหมัดซ้ายชกเข้าที่ปลายคางแบบนี้แล้วครับผางเข้าให้ครับผมจังหวะนี้ครับลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นเลยครับนั่นคือโกโอครับดูอีกทีครับ จังหวะนี้ครับ นี่ครับ ผางเข้าให้ครับโอ้โห ลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นเลยนะครับให้กรรมการนับนะครับ กรรมการก็ต้องนับนะครับเพราะว่า แม่ มัน ผ่านไปแล้วนะครับ ต้องดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปครับคุณผู้ชมครับพลาดท่าเสียทีตั้งแต่ยกแรกเลยครับ ดูว่าจะเขาที่จะ ตีตื้นขึ้นมาได้หรือไม่อย่างไรนะครับจังหวะนี้ อ่ะไปที่ความเร็วปกติกันก่อนครับ มาครับลุยกันต่อครับไม่มีปัญหาครับ มาพื้นทางบ้านนะบ้านมาพื้น แม่กรรมการก็เหมือนจะเอาใจฝั่งตัวเองอยู่นะครับ เดินเข้าหาครับจังหวะนี้ครับแข้งขวามาครับมัดฮุกซ้ายครับชูชัยมัดฮุกซ้ายจากชูชัยครับมัดฮุกซ้ายเข้าปลายคางชูชัยมัดอัดมัดเข้าไปครับอัดเข้าปลายคางลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นเลยครับผมอีกแล้วครับเหลาแล้วครับเหลาแล้ว โอ้นี่ครับมีอ๋อยังอารมณ์ดีหันไปคุยกับพี่เลี้ยงได้อยู่ครับ นี่กรรมการยังไงดีครับ ชกต่อไหมน้องบ้าวชกต่อไหม อ่าชกต่อครับเหลืออีกนับเดียวครับ ในยุคนี้ครับอีกนับเดียวเท่านั้นครับ เข้าซ้ายกับชูชัยแล้วจุกเลยครับมาครับมีอาการพือโชว์เจอมัดฮุกซ้ายครับลงไปนั่งเครงกรรมการบงมือบายบายแยกย้ายสลายตัวเรียบร้อยหอยเสียบครับแม่ยังทำมึนงงครับ โกโอยังทำมึนงงครับเดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากันอีกทีครับ โอ้ว่ามันติดเพนพันพือครับจังหวะนี้ โอ้โห มาครับเทคโนโลยีภาพช้าโดยโคเชอีกแล้วครับ จังหวะนี้อ้าวกดผิดกดผิด ความเร็วในการเล่นครับ สองจุดห้า โอเค ไปครับ จังหวะนี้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  กรรมการโบกมือเข้าหาหาหา ชูชัยเดินเข้าหาไปจังหวะนี้เข่าซ้ายแหลมเพียบเพียบเสียบเข้าที่ตับที่ไตไตไตถึงกับเซถลาลาลามันฮุกซ้ายนี่ไม่โดนโดนโดน เดินเข้าหาครับฮุกซ้ายเข้าปลายคางครับผมลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นเลยครับผมหมดสภาพมาบสะพดเลยครับ ดูอีกครั้งนะครับเพื่อความสะใจครับ จังหวะนี้ครับ นี่ครับ อัดเข้ามุมครับหมัดฮุกซ้ายหลบได้ครับแต่ว่าชูชัยไม่ยอมปล่อยโอกาสเข้าไปครับหมัดฮุกซ้ายซ้ายปลายคางคางลงไปนั่งเครงเครงเครงอยู่บนพื้นพื้นเลยทีเดียวผมจังหวะนี้ โอ้โหดูอีกครั้งเพื่อความสะใจครับดูครับ แม่ แกเดินเข้าหาครับ จังหวะนี้ค้ำมาก่อนก่อนก่อนเข่าซ้ายเสียบแหลมเพียบแล้วมีอาการเลยครับครับครับเสียบเข้าเครื่องในครับแหมมันช่องมันช้ำครับ จังหวะนี้นี่นี่นี่เดินเข้าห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 มัดฮุกซ้ายปลายคางคางลงไปนั่งเครงเครงเครงอยู่บนพื้นพื้นกรรมการโบกมือบายบาย แยกย้ายสลายตัวเรียบร้อยหอยเสียบครับดูครับ นี่ครับกรรมการสั่งห้ามแล้วนะครับ โอ้ แสดงความยินดีด้วยครับแสดงความยินดีกับ นี่ครับ นักชกชาวไทยของเรานะครับ ชนะโดยการเอาชนะโดยการเทคนิคน็อกเอาท์ครับแหมเดินซึมครับเดินซึมกลับเข้ามุมเลยหรือเปล่าครับเมื่อสักครู่นี้ หาหลักฐานรูปรวมกันนะครับ อืม ก็เป็นเจ้าของค่ายมวยด้วยนะครับ ก็จะได้ไปถ่ายคอนเทนต์อย่างเต็มที่นะฮะ อืม เรามาดูกันอีกครั้งดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ อ่าเดี๋ยวไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้ว อันนี้ไม่ใช่แล้ว นี่ครับ เรามาดูจังหวะนี้กันอีกครั้งดีกว่าครับเพราะมันไปเร็วเหลือเกินครับ มาครับนี่เข่าซ้ายมีอาการครับเราเดินเข้าหาหมัดฮุกซ้ายครับลงไปนั่งเครงบนพื้นเลยครับดูอีกครั้งครับ จังหวะนี้ออก slow ครับ slow ครับ slow ดูครับจังหวะที่ชูชัยเดินเข้าหาครับ แล้วครับเข่าซ้ายแหลมเพียบเสียบไส้เสียบพุงครับ โอ้โหแน่นอนเหลือเกินครับแล้วจังหวะนี้ตามครับฮุกซ้ายแรกไม่โดนครับยังไม่หยุดตามต่อตามติดครับแล้วฮุกซ้ายอีกทีปลายคางครับ เข่าสุดเทพเจ้าสายฟ้าลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นเลยทีเดียวโน้มแต่พื้นด้วยนะครับ คือถ้ามาสถานการณ์แบบนี้กรรมการต้องนับอย่างแน่นอนแล้วนะครับ แล้วก็ครบสามนับพอดีครับแหม แต่ละนับนี่แต่ละนับนี่เจ็บๆทั้งนั้นเลยครับ โอ้โหเอาละครับ คุณผู้ชมครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV ครับ หรือว่าช่องพามวยไทยโดยสอแซกภาษาใต้ครับหนึ่งเดียวช่องนี้ Coach Cheir TV ครับ ในช่องทางของ Facebook กด Follow กดติดตามครับช่องทางของ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่อง Coach Cheir TV ครับอย่าลืมกดติดตามครับ ในช่องทาง Facebook Follow ติดตามครับช่องทางของ YouTube กด Subscribe ครับ Subscribe ใส่หอมแดงต้มยำปลาทูอร่อยแรงอย่างแน่นอนครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ